สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ ก็จะมาลงรัฐบาลไทยนะครับวางแนวทางรัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี นะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รัฐบาลไทยลงคลิปเดียวคลิปนี้คลิปเดียวนะครับไม่ยังไม่ลงในงวดนี้นะครับจะลงให้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับ ในคลิปเดียวนะครับหลักที่ลงให้ตัวนี้จะเป็นเน้นล่างนะครับเน้นตัวล่างนะครับเน้นสองตัวล่างนะครับ เน้นสองตัวล่างพอนะครับสองตัวบนก็ ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าสองตัวล่าง ตัวนี้ค่อนข้างจะแน่อยู่นะครับค่อนข้างจะแน่ใจอยู่ว่าอยู่ในนี้แหละนะครับ อยู่ในนี้แหละนะครับมีสถิติให้ดูให้ชมอยู่นะครับ เอาหลักสิบได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสิบล่างในหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เน้นสองกับสามเน้นสองกับสามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เน้นตัวเน้นให้จะเป็นสองกับสาม เน้นสองกับสามให้ นะครับ เน้นแต่หลักสิบนะหลักหน่วยไม่เน้นนะครับมีหลักหน่วยแค่สามตัวนะครับก็ จับคู่ นะครับจับคู่เลย นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพูดมากนะครับจับคู่ให้เลย นะครับก็จะเป็น หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดอ่าปากกา ปากกาหมดปากกาหมดอ่า เอาอันเขียนย้ำให้ก็ได้ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับ ก็ ตัวเน้นก็จะเน้นที่หลักสิบ สองกับสามนะครับเน้นที่หลักสิบ สองกับสาม ที่สองกับสาม ก็จะเป็นสอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ เป็นสองตัวล่างนะครับเป็นสองตัวล่าง เป็นสองตัวล่าง นะครับอันนี้ก็คือแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับทีนี้สูตรนี้มีสถิติการเดินนะครับเอาสถิติมาให้ดูด้วยนะครับ เริ่มเริ่มมาตั้งแต่งวดวันที่สิบหกสิงหานะครับสิบหกสิงหา เราก็เอางวดวันที่หนึ่งสิงหามาคำนวณนะครับ ก็จะใช้หลักแสนนะครับหลักแสนบวกกันสี่ครั้งอ่าสามครั้งนะครับสามครั้งหลักแสนสามครั้ง บวกกับหลักสิบครั้งที่สี่เลขหมุนครั้งที่สี่นะครับ อันนี้ยังไม่มีทิศทางหลักสิบหน่วยนะอันก็จะได้สี่ สามสิบสองนะเอาสองนะครับบวกเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเอาหลักหมื่น นะครับลดแต้มไปสามลดแต้มไปสองแต้มนะครับหลักหมื่นเอาตัวเองด้วยแล้วก็ลดแต้มไปเอาแปดเก้าศูนย์มันเป็นศูนย์คือเอาแปดเก้าศูนย์ ตัวนี้ก็จะได้ ตัวออกก็คือสองแปดนะครับสองแปด เดี๋ยว ได้สองแปด ตัวออกได้สองแปดในงวดนี้ อ่า งวดต่อมานะครับ หลักแสนก็คือศูนย์ ศูนย์บวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์บวกสองก็เป็นสอง สอง สาม สี่ ห้า นะครับตัวออกก็เก้า สี่ฝั่งนี้ออกสี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งเอาเก้าลดลดไปสองแต้มเจ็ด แปด เก้านะครับก็เป็นเก้า สี่ ได้เก้านะ สูตรต่อมานะงวดวันที่ งวดวันที่สิบหกกันยานะครับหนึ่ง คือแสนหนึ่ง หนึ่งบวกกันสามครั้งก็ได้สามแล้วก็สิบครั้งที่สี่ แปดเป็นสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มันออกสาม เจ็ดฝั่งนี้ได้สามอีกฝั่งหนึ่งเอา หมื่นนะครับลดสองแต้มก็จะเจ็ด แปด เก้าก็ออกสาม เจ็ดนะครับ อ่า ออกสาม เจ็ด ทีนี้งวดต่อมางวดต่อมานะครับสิบหกกันยายนมันออกสาม เจ็ดแล้วงวดต่อมาก็เอาหก หก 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 สาม สิบแปด แปดอันนี้ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดได้ศูนย์ก็เป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ศูนย์ได้แปด เก้า ศูนย์วันนี้มันไม่ออกคู่กันนะครับมันออกตัวชนมันชนสามตัว มันชนเก้านะครับ ออกห้า เก้า นะเป็นเลขชนงวดนี้ไม่ได้คู่แต่ว่ามาเป็นเลขชนนะครับ งวดต่อมาเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกหก หลักสิบครั้งที่สี่เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือหนึ่งหลักหมื่นลดสองแต้ม เก้า ศูนย์ หนึ่งออกศูนย์ ศูนย์นะครับฝั่งนี้ก็ศูนย์ฝั่งนี้ก็ได้ศูนย์ชนกันสองตัวแต่ก็มานะครับคู่นี้มา คู่ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ล่าสุดนะ งวดจะถึงนี้สี่ สี่ สามสิบสองบวกสิบครั้งที่สี่คือเก้า เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือแปดลดสองแต้มหก เจ็ด แปดอ่ะ ก็ได้ตัวนี้นะครับแต่ผมวางไว้เป็นสิบนะวางเป็นสิบก็ไม่แน่ก็อาจจะพลิกไปพลิกมาเพราะว่าสถิติมันก็ กลับไปกลับมานะครับกลับไปกลับมาคือ ไม่แน่ว่าสี่ตัวจะเป็นหลักสิบอันนี้ก็สอง แปดนี่เป็นสิบอยู่อันนี้เก้า สี่ ก็ฟังก็เก้า สี่อันนี้สาม เจ็ดเป็นหลักสิบอันนี้เก้า ไม่รู้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์มันบอกไม่ได้มันเหมือนกัน นะครับก็ส่วนมากก็ฟังสี่ตัวเป็นหลักสิบนะครับฟังสี่ตัวเป็นหลักสิบ นะครับแต่ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่นี่มันชนกับหลักสิบหลายๆสำนักอยู่ก็จับตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับจับเป็นหลักสิบไว้ หลักหน่วยก็เป็นหก เจ็ด แปดนะครับอันนี้เป็นฝ่ายล่างนะครับสองตัวล่างนะครับเน้นล่างอ่า ก็ เน้นล่างนะครับ เน้นล่างตรง เน้นล่างตรงอ่า เป็นเน้นล่างตรงนะครับถ้ามีทุนก็กลับด้วยก็ดีนะครับเน้นพี่สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะครับเน้นไปหกคู่นะครับ ที่เหลือก็แค่การการไว้นะครับอันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็คงจะ วางไว้ให้ เอฟ ซี เท่านี้นะครับ ก็ สลากสองตัวของรัฐบาลก็มีนะครับตัวละใบละยี่สิบบาทใบละยี่สิบบาทก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง หก สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหรือลงทั้งหมดเลยยี่สิบ ก็สองร้อยสี่สิบนะครับก็ ไม่เยอะจนเกินไปนะครับพอได้ฟังพอได้เสี่ยงโชคนะครับอันนี้ก็คือแนวทาง สองตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับ เน้นสองตัวล่างตรงเน้นล่างตรงนะครับ อ่า ก็ คงจะให้ไว้เท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ